ร้านนี้ก็ขึ้นราคา 10 บาทเก่าๆ แล้วนี่กะเพราแดง
กางเกงในจากโรงงาน3ตัว50 บาท กางเกงในจากโรงงาน3ตัว50 บาท
แคปซูลทากันมดกันแมลง3อัน10 บาท ชุดล้างปากไพลผงว่านชักมดลูกแคปซูลและแบบผงกวาวเครือขาวแผ่นปะสังกะสีช้อนทากันมดกันแมลง3อัน10 บาท ชุดล้างจาน10 บาท น้ำตาล
งานครับอาศัยว่าขายกันจำนวนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการไฟฉายสมุดบัญชีสมุดฉีกนะครับไฟฉายกระดาษจิ๋วเลือกจะเป็นสีสวยๆนะครับมีหลากหลายสีเลือกครับ สตางค์น้ำมันมะกอกครับสบู่ไว้ถูตัวไว้ขัดหม้อนะครับเป็นการตัดเล็บนะฮะมีดโกนผมสองคนนะฮะ มีดเล่มใหญ่ วันนี้เจ๊นุชได้มาเปิดบริการทุกท่านกันที่นี่ตลาดนัดแห่งนี้เป็นต้นเลยครับ ร้านที่เก่าเวลาเดิมนะฮะด้วยสินค้าของเราราคาถูก ลงมาได้หมดแล้วครับนั่นพวกหมดแล้วไอ้ผักที่ต้องอีตูนะ
02คนทั้งหลายร้อยแม่บ้านเหรอ
ต้นย่างมีเสื้อเห็ดบ่
ผมลาดเพิ่นเลยนี่
อ่ะ
ต้นน้อยลาดสองเทียต้นใหญ่สี่เทีย
ต้นใหญ่ขายจะบาท
สามต้นร้อย
ต้นน้อยอะ
ต้นน้อยต้นละ15 บาท
นี่ขาว
ถุงละ10ต้น104 140เอา
มันออกขาวหรือยังล่ะออกขาวยัง
นะ
จะมีบ่จะมีเสื้อขายบ่
เชื่อบ่ผมเอาดอกมันมาก็ไล่นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อสูตรน้ำหาคนหิวกัน
150ครับ น้อยนี่80 บาทเลย
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นครับนี่ไปลงก็แตกยอด
งาช้างแดงเหรอ
ทีเดียว
ไป
ทีเดียวได้กินเลย เหลืออยู่ห้าต้นแม่นครับแถวนี้ทั้งหมดเลย
ขายยังไงผักสาบ
ครับต้นละ80ครับ
เป็นกันเนาะ อันปลูกบ้านเฮายามนี่ก็ดีเด้ฮอดแรงตายซ้ำ เคยสั่งมาปลูกเป็นสิบๆต้น
ราคา10 บาทครับ
ฮะ
450 อะไรน้ำนี่เป็นน้ำครับ
มีฝรั่งบ่ ผักซีดา
นี่ครับ ร้อย ครับโจ้นี่80 บาท
มันแดงอีหลีบ่ล่ะ
อันนี้มัน